ก๊อกก๊อกก๊อก ทุกๆคนรู้ไหม ตอนนี้ผู้ติดตามใกล้ถึง ห้าร้อย Subscribe กันแล้วนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณ Makoto อยากจะจัดกิจกรรม ฉลอง ห้าร้อย Subscriber ให้คนดูและคนที่ติดตามมาโคนะครับ ซึ่งรายละเอียดมีตามนี้เลยนะครับผม จะมีรางวัลอยู่ สาม รางวัลนะครับ สำหรับรางวัลที่หนึ่งจะเป็นกระดุม เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กระดุมนะครับ รางวัลที่สองจะเป็น สามร้อยสามสิบห้า กระดุม และรางวัลที่สามจะเป็น หกสิบหก กระดุมนะครับ สำหรับผู้โชคดีสามารถทักมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยครับ ตามช่องทางนี้ เย้เย้เย้แค่คิดก็สนุกแล้ว มันจะเป็นยังไงกันนะทุกคน ติดตามชมกันได้เลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของช่อง Makoto นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปนานๆ จนถึง หนึ่งพัน ซับเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ บ๊ายบาย